สวัสดี FC ทุกท่านครับ เช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอ การสะสมพระเครื่อง แบบบ้านๆสะสม ด้วยความศรัทธาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว สะสมไว้ ไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนครับ ที่ผมจะนำมาเสนอ ในการสะสมพระเครื่องแบบบ้านๆวันนี้ได้แก่ เหรียญหลวงพ่อทองคำ รุ่นแรก ของวัด พิพัฒน์มงคล วัดที่สวยงามมากที่สุดของอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัด สุโขทัย เป็นเหรียญรุ่นแรกของวัด จัดสร้างขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2540 เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงาม เหรียญที่ผม นำมาชมนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรก เป็นเนื้อเงินลงยา สีน้ำเงิน เป็นสีประจำวัด พิพัฒน์มงคล เป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่น่าเก็บสะสม เป็นเหรียญ พระพุทธรูป ศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัย จำลองมาจาก หลวงพ่อทองคำ องค์ที่ ประดิษฐาน อยู่ในวิหารวัดพิพัฒน์ มงคล เป็นเหรียญดีอีกเหรียญหนึ่ง ที่ น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง ราคายังจับต้องได้ สำหรับนักสะสมพระแบบบ้านๆควรจะมีไว้บูชา อนาคต ไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอน ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ